ใครที่ตามหา Honda City ต้องดูคลิปนี้เลย ผมจัดส่วนลดสิ้นปีมาให้หนักๆ
บอกเลยค่ะว่าจุกมาก
คันแรก Honda City ไมล์ 6,000 โล เอาส่วนลดไปเลย 50,000 บาท
โอ้
Honda City RS สีขาว
ว้า
rare item ของวัยรุ่น
ว
คันนี้ไมล์เท่าไหร่ก๊อฟ
80,000 โลเท่านั้นครับปี 20
ไมล์ 80,000 โล เอาส่วนลดไปเลย100,000 คันนี้ Honda City โอ้ยสวยมาก มีชุดแต่งด้วย
โอ้สวยมากเลยอ่ะเปิดกระจกหน่อยค่ะ
น้องเม้ง
คันนี้ไม่เท่าไหร่คะ
คันนี้ไมล์เท่าไหร่ครับ
50,000 โล
50,000 โลเอง เอาส่วนลดไปเลย 70,000 บาท
ว้าว โอ้ยคันนี้อะคันนี้น่ารัก
โอ้ คันนี้มัน RS นี่นา เป็น rare item หายาก ไป 30,000 เอง เอาส่วนลดสุดๆไปเลย 50,000 บาท
ว้าว
โอ้สีเทาแลมโบด้วย แต่งแบบวัยรุ่นด้วย โคตรเจ๋ง
โอ้โห
ไมล์เท่าไหร่ครับน้องท็อป ไมล์ 25,000 โล เอาส่วนลดไปเลย 50,000 บาท
เย้ อยากได้อะและ Honda City ที่เต็นท์เรานะคะ มีอีกเพียบเลยค่ะ ใครสนใจ Honda City อยู่แล้วนะคะ มาเลือกได้ที่เต็นท์คุณพงษ์เลยค่ะ เต็นท์ตั้งอยู่ที่เส้นกาญจนาภิเษกบางแคค่ะ
มีทุกรุ่น ทุกสี ทุกรุ่นย่อย มีเป็น10 10ลำตัดขาดทุนแม่งให้หมด ใครเล็ง Honda City อยู่ มาจัดให้ไว โปรสิ้นปีตัดขาดทุนทุกคัน
และเต็นท์คุณพงษ์หยุดวันที่ 31 1 2 เปิดให้บริการอีกทีวันที่ 3 มกรานะคะ
อยากได้ good car ต้องซื้อ Good Man